สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูข้าวผัดปลาทูนะคะ เครื่องเราวันนี้ที่จะผัดนะคะ มีไข่ มีข้าวของเรามันจะเป็นข้าวไรเบอรี่ ข้าวกล้อง มันก็เลยจะเป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็จะมีชะอม มีปลาทู มีกระเทียม แล้วก็ใส่เพิ่มประโยชน์คือมะเขือเทศลงไป ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อน แล้วก็สับกระเทียมรอได้เลย นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เยอะตามเท่าที่ชอบเลยนะคะ ใส่พริกเพิ่มรสชาตินิดนึง ผัดให้หอมค่ะ นี่เราก็แกะปลาทูมาค่ะ ใส่ไปเท่ากับตัวครึ่งค่ะ อันนี้จริงๆแล้วเราซื้อเป็นปลาทูแกะในตลาดนะคะ ถาดละ50 บาท ได้เยอะพอสมควรเลย ซื้อจากตลาดสะพานใหม่ค่ะ แต่ต่อจานหนึ่งอะค่ะ จะใส่อยู่ประมาณตัวครึ่งก็คือ3ชิ้น แล้วก็บีเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ หั่นสับๆ เอาตัวปลาทูให้โดนไฟให้เยอะๆ มันจะได้หอมๆ ผัดผัดผัดนี่ แล้วเราก็ต่อยไข่ลงไปค่ะ ไข่นี่เราจะไม่ได้เจียวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะยีๆให้มันมีแดงๆขาวๆผสมกัน นี่ค่ะ ยีๆไว้แบบนี้ ก็ผัดต่อค่ะ นี่ค่ะ ข้าวของเรามันจะเป็นสีเข้มนะคะ ผัดมามันก็เลยจะไม่ได้สวย มาก นับช้อนเอา อันนี้ผัดให้ที่บ้านกิน แล้วก็ปรุงซอส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ตัวไข่กับปลาทูเราก็ ให้เขาโดนไฟไป ใส่ซอสผงปรุงรสเล็กน้อย ตามด้วย ผงชูรสกับพริกไทย แล้วก็น้ำตาล อันนี้น้ำตาลค่ะนิดนึง ผงชูรสหน่อย พริกไทย โอเค ทีนี้เราก็ปรุงเสร็จแล้วค่ะ เปิดไฟให้แรงขึ้นหน่อย ทีนี้เราก็ถึงใส่มะเขือเทศลงไป เพราะว่าเราไม่ได้มีผักใบเขียวเลย แต่เรามีชะอมนะคะ เราก็เด็ดชะอมใส่เข้าไป อันนี้เราอยากให้เขาได้ให้ที่บ้านได้ทานมะเขือเทศ เพิ่มคุณประโยชน์เล็กน้อย นี่ชะอมที่เราเด็ดไว้ล้างเรียบร้อย ใส่เยอะน้อยแล้วแต่ใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆผัด2กระทะ อันนี้ผัดให้ที่บ้าน แล้วก็อีกกระทะหนึ่งผัดกินเอง ผัดกินเองนี่ผัดเหมือนกันค่ะ แต่แค่ว่าไม่ได้ใส่มะเขือเทศ แต่ใส่พริกเยอะๆ เพิ่มให้มันเผ็ดๆ ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยไปตลาดนะปลาทูไม่ต้องแกะเองด้วย เป็นเนื้อเนื้อแบบนี้เลย ได้แล้ว แล้วก็ชิมเล็กน้อยค่ะ ผัดผัดผัดให้มะเขือเทศโดนความร้อน แล้วเราก็ใส่น้ำปลาให้มันหอมๆนิดนึง ได้แล้ว ทีนี้เราก็ ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาตอนท้ายโดนกระทะแล้วหอมมากค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวผัดปลาทูที่ใส่ชะอม ใส่มะเขือเทศ อร่อยมาก นี่ถ้ายิ่งเป็นข้าวขาวอ่ะจะสวยมากเลยนะคะ สีสัน มันจะมีสีของปลาทูมะเขือเทศ แล้วก็ชะอม ใจจริงอ่ะเป็นคนชอบหอมกระทะ แต่ไฟที่บ้านมันไม่ได้แรงพอค่ะ มันก็เลยต้องใช้การวางนานๆ แต่ก็นานได้เท่านี้ค่ะ ด้วยความที่เราใส่ มะเขือเทศลงไปมันเลยทำให้ข้าวอ่ะแฉะเล็กน้อย ได้แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวเป็นข้าวไรเบอรี่ ข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวกอขอ ถ้าจำไม่ผิดข้าวกล้องกอขอ ได้แล้วค่ะ ไปทานกัน